1 2
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สำหรับ Special EP ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมครูติมศิริชัยเหมยด้วงครับ
ครับผมครูศิลป์ทวีสินจีระนนทกรครับ
วันนี้ครับพวกเราสองคนก็จะมาพูดถึงการรับสมัครสอบคัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับรอบโควต้าความสามารถพิเศษครับซึ่งใน EP ที่1นะครับครูไม้แล้วก็ครูนุกเนี่ยได้มาพูดถึงโควต้าด้านของโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์และก็นวัตกรรมแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ครับผมสองคนจะมาพูดถึงโควต้าด้านวิทยาศาสตร์ครับซึ่งสำหรับโควต้าด้านวิทยาศาสตร์นะครับก็จะรับนักเรียนระดับชั้นละ 5 คนนะครับรวมทั้งสิ้นแล้ว 10 คนครับผม สำหรับหลักฐานการรับสมัครนะครับก็จะประกอบไปด้วยเช่นเดียวกันเลยครับกับการรับสมัครของโควต้าที่ครูใหม่ครูนุกได้มาพูดถึงครับครูศิลป์ก็จะมีทั้งหมด
ครับ
4 อย่างครับก็คือ 1 จะเป็นระเบียนผลการเรียนปพ.1 นะครับฉบับไม่สมบูรณ์ก็คือจะประกอบไปด้วยผลการเรียน 4 ภาคเรียนนะครับ แล้วก็อันดับที่2นะครับก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับลำดับที่ 3 ก็จะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนครับซึ่งทั้ง2อย่างเนี่ยให้ระบุว่าใช้ในการสมัครสอบคัดเลือกนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณรอบโควต้าความสามารถพิเศษทั้ง2อย่างเลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับก็จะเห็นว่านักเรียนเนี่ยมีความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์จริงๆหรือเปล่านั่นก็คือแฟ้มสะสมผลงานครับก็จะให้นักเรียนเนี่ยนำแฟ้มสะสมผลงานประกอบเข้ามาด้วยนะครับในแฟ้มนี้ก็ควรจะต้องมีประวัตินักเรียนเกียรติบัตรหนังสือหรือว่าเอกสารรับรองผลงานนะครับ ผลการแข่งขันหรือว่ารางวัลที่ได้รับแล้วก็ภาพถ่ายที่เกี่ยวข้องกับด้านวิทยาศาสตร์ครับผม
ซึ่งคุณสมบัตินะครับสำหรับรอบโควต้าวิทยาศาสตร์นี้นะครับเราก็จะเปิดรับนะครับนักเรียนชั้นม.1 และม.4 นะครับโดยจะขอพูดของนักเรียนชั้นม.1 ก่อนนะครับ สำหรับชั้นม.1 เนี่ยนะครับคุณสมบัติที่จะต้องมีเลยนะครับก็คือ1นะครับจะต้องเป็นนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่นะครับในชั้นป.6 หรือจบแล้วนะครับจบป.6 แล้วนะครับโดยมีเกรดเฉลี่ยสะสมนะครับจำนวน4เทอมนะครับก็คือป.4 ป.5 นะครับรวมกัน4เทอมนะครับเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.00 ขึ้นไปนะครับ และต่อมานะครับจะต้องมีเกรดเฉลี่ยทางด้านวิทยาศาสตร์เนาะนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์ของป.4 และป.5 เนี่ยนะครับทั้ง4เทอมเนี่ยรวมกันไม่น้อยกว่า 3.50 นะครับ
ซึ่งผมคิดว่าเด็กๆได้กันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์กันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับซึ่งตรงนี้คุณสมบัตินี้เป็นแบบพื้นฐานนะครับที่ต้องมีนะครับและนอกจากนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นโควต้าวิทยาศาสตร์เนาะนะครับเราก็ต้องมี special นิดนึงนะครับก็คือว่าผู้ที่สมัครเนี่ยน้องๆนะครับระดับชั้นป.6 เนี่ยนะครับจะต้องเป็น อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการแข่งขันวิทยาศาสตร์นะครับโดยที่อาจจะต้องเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับที่ได้รับการได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนและได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะครับระดับชาติระดับภาคหรือระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับหรือถ้าเราไม่มีส่วนนี้นะครับหรือเราอาจจะได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งนะครับในการแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับชาติระดับนานาชาติระดับภาคหรือระดับจังหวัดก็ได้นะครับหรือถ้ายังไม่มีนะครับอาจจะมีรางวัลที่ใหญ่กว่านั้นนะครับก็คือได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งจากการประกวดวิทยาศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องในระดับนานาชาติระดับชาติระดับภาคหรือระดับจังหวัดนะครับพูดง่ายๆก็คือว่านอกจากการเรียนดีทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องไปได้รับรางวัลทางด้านวิทยาศาสตร์มาด้วยนะครับ
ก็คือต้องเก่งแล้วก็มีกิจกรรมมารองรับด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
และสำหรับระดับมัธยมศึกษาปีที่4ล่ะครับครูศรีอันนี้เกณฑ์จะคล้ายหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้มีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติพื้นฐานนะครับก็คือสำหรับ น้องๆที่จะเข้าม.4 นะครับก็จะต้องอยู่ในระดับม.3 เนาะปัจจุบันเนี้ยอยู่ม.3 ในปีการศึกษา 2566 นะครับหรือจบแล้วนะครับจบม.3 แล้วนะครับ จะต้องมีเกรดเฉลี่ยนะครับของม.1 กับม.2 นะครับทั้ง4เทอมเนี่ยนะครับอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 3.00 นะครับและที่เช่นเดียวกันนะฮะจะต้องมีเกรดเฉลี่ยนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะครับในม.1 และม.2 รวมกัน4เทอมเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 3.50 นะครับตรงนี้คือสอบพื้นฐานเนาะแล้วนอกจากนี้นะครับก็ต้องมีการได้รับรางวัลทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหรือมากกว่าหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ
คล้ายๆกับของม.ต้นเลยนะครับก็คืออาจจะต้องมีนะครับเป็นตัวแทนนักเรียนหรือได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับ หรือได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งหรือเทียบเท่าการแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติระดับชาติระดับภาคหรือระดับจังหวัดนะครับ หรือได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งจากการประกวด ทางด้านวิทยาศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ในระดับนานาชาติระดับชาติระดับภาคหรือระดับจังหวัดนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นตัวแทนนะครับของโรงเรียนนะครับในการเข้าร่วมค่ายสสวท นะครับ น้องๆที่สนใจทางวิทยาศาสตร์คงจะรู้จักสถาบันนี้เป็นอย่างดีนะครับสสวทหรือนะครับสอวนนะครับ ค่ายสอวนโดยที่มีคุณสมบัติดังนี้นะครับอยู่ระหว่างเข้าค่ายสสวท นะครับหรือเข้าค่ายสอวนและได้รับการคัดเลือกเป็นผู้แทนสอวน ที่ไปแข่งขันระดับโอลิมปิกวิชาการระดับชาตินะครับหรืออยู่ในระหว่างการเข้าค่ายสอวนหรือเข้าร่วมการแข่งขันวิทยาศาสตร์ที่มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจากภาคต่างๆของประเทศครับอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัตินะครับของ น้องๆที่อยู่ม.3 ที่จะเข้าม.4 โควต้าวิทยาศาสตร์ครับ
ใช่ครับ ทีนี้ครับสำหรับเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกครับครูศิลป์เรามีคะแนนเต็มทั้งหมด 100 คะแนนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เราจะแบ่งคะแนนยังไงเอ่ย
ใน 100 คะแนนนะครับ เราจะแบ่งสัดส่วนเป็น 70 กับ 30 นะครับ ส่วน 70 เนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่ เป็นแฟ้มสะสมผลงานที่น้องๆนะครับจะต้องส่งมานะครับ ให้พวกเราเนี่ยได้พิจารณานะครับ พร้อมกับคุณสมบัติต่างๆนะครับ ตามรายละเอียดที่แจ้งไปข้างต้นนะครับ และอีก 30 คะแนนนะครับ มาจากการสัมภาษณ์ครับครูติม
ครับผม
การสัมภาษณ์เนี่ยนะครับก็จะนะครับมาสัมภาษณ์ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ ตามกำหนดการที่จะแจ้งต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยรวมกันนะครับ 100 คะแนนแล้วก็จะมาพิจารณานะครับว่าใครจะได้โควต้านี้ไปครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับการสมัครสอบคัดเลือกนะครับ ก็ง่ายดายเนาะสำหรับการสมัครสอบคัดเลือกนะครับ ก็ให้ผู้ที่สนใจนะครับ น้องๆเนี่ยสามารถสมัครได้ทางระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณฝ่ายมัธยมนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมนะครับตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะกดยืนยันเนาะเพราะว่าถ้าเรากดยืนยันสิทธิ์ไปแล้วนะครับขออภัยครับ ถ้าเรากดยืนยันข้อมูลไปแล้วเนี่ยก็คือข้อมูลจะไม่สามารถแก้ไขได้
ครับ
นะครับ แล้วก็สำหรับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไป พิมพ์ใบชำระเงิน แล้วก็สามารถไปชำระเงินได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา หรือว่าสแกน QR code ในใบชำระเงิน แล้วก็ชำระเงินได้เลยนะครับ สำหรับหลักฐานในการสมัครทุกอย่างนะครับ ที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วครับครูศิลป์ครับก็ให้ผู้สมัครเนี่ยส่งเอกสารทางระบบไปรษณีย์มาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งหลักฐานทุกอย่างเนี่ยก็จะเก็บไว้นะครับ แล้วก็เมื่อมาถึงโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนก็จะตรวจสอบข้อมูลนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อมูลที่เกิดการปลอมแปลงขึ้น ก็จะถือว่าการสมัครเป็นโมฆะครับ
ครับ
ก็สำหรับข้อมูลที่ละเอียดนะครับ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณฝ่ายมัธยมนะครับ หรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ โทร 074609667 นะครับ ได้ตามระยะเวลาราชการเลยนะครับ ซึ่งใครที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็เข้าข่ายของรอบโควต้าความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ก็อย่าลืมสมัครเข้ากันมาเยอะๆนะครับ ครูทั้งสองคนก็รอนะครับเข้าเป็นพวกเราเข้าเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับ
ใช่ครับ
ครูทวีสินและครูติมสิริชัยเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเดี๋ยวพวกเราจะได้เจอกันกับ EP 3 นะครับ จะเป็นโควต้าด้านไหนก็รอติดตามชมใน EP 3 นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ